มีคำถามเข้ามาตั้งแต่ช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ถามว่าไอ้เจ้าแท่งหน้าตาอย่างนี้เนี่ย มีสิทธิ์ในการกลับตัวกลายเป็นขาขึ้นได้ไหม เดี๋ยวมาฟังคำตอบในคลิปนี้ครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมขออัปเดตหุ้นของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะครับ สวยหลายตัวนะฮะ แม็กเนี่ยยังมองเป็นลักษณะของการซึมลงต่อเนาะในภาพยาวใครที่เก็บสะสมมาอาจจะต้องแบ่งขายทำกำไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวรอรอบใหม่ ต่อด้วยตัวเมกาก็ยังมองเป็นลักษณะของการซึมลงต่อเช่นกันนะครับ ส่วน เอ เอส เป็นการพักตัวนะครับ วาง stop loss ที่ สามจุดศูนย์สี่ ได้เลย บ้าบ้าแปดศูนย์นี่ ลูกรัก <laughs> ลูกรักเลยนะ เออ ตรงนี้ก็ยังมองเป็นขาขึ้นต่อ จริงๆกอดต่อไปเลยก็ได้นะฮะ ไอ้ ไอ้พวกหุ้นนอกเนี่ย มันจะเล่นค่อนข้างง่าย อ่านไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกับหุ้นไทยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี่อีกลูกรักอีกตัวนะฮะ จี แอล ดี ถ้าใครที่เป็นสมาชิก YouTube นะ อย่าลืมเข้าไปดูนะครับ ล่าสุดเนี่ยระดับ เจ็ดห้าศูนย์ ผมได้แชร์ไอเดีย เกี่ยวกับการสวิตช์กอง ทั้งสวิตช์กอง ทั้งสวิตช์หุ้นในภาพใหญ่ว่า จี แอล ดี มันจะสามารถเข้ามาช่วยเราตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ถัดมาคือ Google ใช่ไหม Google ศูนย์หนึ่ง ก็รอต่อไป รอให้มันกระชากต่อไม่รู้ว่ามันจะจะจะกระชากวันไหนนะแต่โอกาสในการกระชากอ่ะจะสูงแน่ๆนะครับ stop loss อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ไข่โชนะฮะ ขอเรียกชื่อจริงแล้วกันนะ ไข่โชนะ แปดศูนย์ ตัวนี้ก็ได้เล่าในรายการสมาชิกไว้เหมือนกันนะ ผมจำไม่ได้ว่าเป็นของเช้าวันที่ สิบเก้า หรือเช้าวันที่ ยี่สิบสอง โดยให้รอสัญญาณในการดึงกลับ เออ นะ แล้วมันก็มาดึงกลับจริงๆอ่ะคือวันที่ ยี่สิบสาม แล้ววันนี้คือเต็มๆเลยฮะ นี่คือ take profit ได้เต็มๆเลยนะ มันขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ สามจุดสาม นะครับ มันมากันทั้งกลุ่มเลยนะครับ นี่คือกลุ่ม Semiconductor นะครับ จะมีไข่โชนะฮะ มี เอส เอ็ม ไอ ซี แล้วก็มีหัวหงใช่ไหม ก็มากันทุกตัว เออ เอาง่ายๆนะ แล้วก็ตัวนี้ ก็สามารถกอดรอได้เหมือนกันนะครับ นี่ผมก็อัปเดตให้ในสมาชิกไปแล้วนะ NVIDIA ศูนย์หนึ่ง มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะครับ NVIDIA อ่าที่เราเอามามันมันก็มีหลายหลายค่ายเนาะ จริงๆแต่ละค่ายน่ะไซส์อ่ะ sizing อ่ะมันไม่เท่ากัน ก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ ชอบตัวเล็กชอบตัวใหญ่อะไรก็ตามสะดวกเลย จริงๆมันก็อ้างอิงตัวแม่ตัวเดียวกันนั่นแหละ แม่ขึ้นไอ้พวกเนี้ยมันก็ขึ้นตามหมดนะครับ แล้วก็แพน ดับเบิลยู แปดศูนย์ ก็ยังทรงๆของเขาอยู่นะ ผมขออัปเดต stop loss ใหม่แล้วกันนะครับ ที่ หกจุดหกห้า นะ เพราะว่ามันดิ่งลงไปแล้วก็ดึงกลับคืนขึ้นมานะครับ ทีนี้ อ่าสองตัวเนี้ยมีคนถามมาตอนกลางวันเนาะผมก็เอามาดู เอส เอ็ม ไอ ซี เอส เอ็ม ไอ ซี นี่ก็สมาชิกเหมือนกันนะนะใครที่เป็นสมาชิกนี่อย่าอย่าพลาดรายการหนึ่งนั่นคือรายการทฤษฎีกระแสที่ผมเพิ่งทำตอนนี้มีทั้งหมด สิบห้า อี พี ขาเอาไปแต่ว่าป้าทำรายการมาได้มาทำรายการกับป้าก่อนไหมมานี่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 โอ้เจ็บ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 โอ้ยมามามาป้าเป่าให้หายยังยังไม่หาย
บิดมาเดอร์
ยังเป็นพลาสเตอร์เหรอไหนโชว์สิโชว์พลาสเตอร์ดิพลาสเตอร์หมดอ่าพลาสเตอร์หมดเพราะติดเล่นเนาะตอนจะใช้จริงได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้เลยโอเคมาถึงไหนแล้วเอ่อแล้วก็มีตัวหนึ่งที่ยังสามารถตามได้อยู่นะครับนั่นก็คือ Star ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเวแบบนี้เป็นขาขึ้นหรือขาลง
หาลง
ขาลงยังไงล่ะมันชี้หัว <laughs> ชี้หัวโดอยู่อย่างนี้มันขาขึ้นใช่ไหมคะนี่ไงฟุ๊บขึ้นหรือลงอย่างนี้ขึ้นหรือลง
ขึ้น
โอเคฝั่งนี้มันอยู่ข้างล่างเนาะฝั่งนู้นอยู่ข้างบนใช่ไหมคะอ่ามันขาขึ้นนะคะทีนี้มาดูดัชนีกันบ้างมีคนถามป้าเข้ามาตั้งแต่เช้าบอกว่านี้มันมีโอกาสในการกลับตัวได้ไหมนะครับคำตอบนะฮะฟังคำตอบดีๆนะครับไม่รู้ครับยังตอบไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในการดึงกลับเนี่ยมันดึงแบบดึงบางมากๆการดึงมันไม่ได้ดึงแบบแข็งแกร่งแล้วก็ตำแหน่งของการเปิดเนี่ยมันเปิดโดดอย่างที่เวว่าจริงๆนะเออมันเปิดโดดอย่างที่เวพูดเมื่อวานน่ะมันมีแกว่งขึ้นแกว่งลงนะฮะแต่ว่าเราจะรู้ก็ต่อเมื่อวันนี้แหละวันนี้จะเป็นตัวเฉลยนะครับว่าสมมุติว่าวันนี้เล่นอยู่เหนือโซน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด จะเป็นขา
ขึ้น
เออจะเป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดิต้องเป็นแท่งสีสีเขียวหรือแดง
สีแดง
สีเขียวเท่านั้นนะฮะ
ทำไม อ่ะไม่สีเขียวล่ะ
ต้องเป็นสีเขียวมันถึงจะแปลว่ามันขึ้นไงคะถ้าเกิดมันเป็นสีแดงมันก็ลงต่อสิใช่ไหมสีสีเขียวอะไรไฟสัญญาณสีเขียวเป็นยังไงสีเขียวไปไปได้สีแดงต้อง
หลุด
ต้องหยุดนะคะโอเคส่วน เอส ห้าสิบ Series Z อ่าผมไม่ค่อยได้อัปเดตนะผมขออภัยนะทั้งวันนี้เราก็ไปตัดผมมาใหม่ด้วยไหมป้าหล่อไหม
ไม่อยาก
ไม่หล่อเลยเหรออะไรวะจะกินจะได้ขนมกินไหมล่ะวันนี้ฮะป้าหล่อหรือยัง
ลืมเลย
หล่อแล้วนะอันนี้มันยังมันยังไม่สุดเนาะเหลือเก้านาทีซึ่งผมมองว่า น่าจะแผ่วว่ะเออแต่ ดูทรงเซตก็ได้นะครับถ้าทรงเซตมันสุดท้ายนะมันปิดเป็นเขียวได้จริงๆอ่ะเราสามารถเปิดสัญญาณ L ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดมันทำไม่ได้ก็เปิด short ต่อเนาะเดี๋ยวรอดูท้ายตลาดวันนี้แล้วกันนะว่าจะ ยืนอยู่สักแค่ไหนนะฮะ อ้าวเดี๋ยวมาดูหุ้นของวันนี้กันบ้างมีตัวไหนที่น่าสนใจมีตัวแรกคือ Amazon รู้จักไหม
อืม
Amazon แปดสิบ
จะมาชน
อ่าตัวนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
ทำไม ทำไมสีแดงอันนี้ลาวจังอ่ะ
<laughs> เพราะว่ามันโดนทิ้งลงมาค่ะ
ทำไม
เออมันโดนขายไงมันก็กลายเป็นสีแดงยาวๆแล้วก็มีสีเขียวสั้นๆนะใช่ไหมอันนี้สีแดงยาวๆเลยเออ
ใช่ ค่ะ
แล้วนี่ก็มีไส้ยาวๆเห็นไหมครับมันเป็นไส้ๆตรงนี้เห็นไหม
ทำไมคันเท้าล่ะ
เดี๋ยวเขาปลาเกาให้อ่ะ มันจะเป็นไส้แทงขึ้นมาอย่างเงี้ยมันสามารถเล่นได้ในระยะสัปดาห์นะครับ
บูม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 
มันปุ่มๆที่บ้านมีเด็กคนไหนมันคันบุ่มๆไหมฮะเวลาที่ชอบคันบุ่มๆนะ
พ่ออยากไปเล่นของเล่นผังนู้น
เออเดี๋ยวปาต้องทำรายการก่อน
ค่ะ
โอเคไหม
อูดาเดียอันนี้ดู
แนวต้านประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์
ลา
นะครับ stop loss ลึกนะฮะ
ดี โด
เดี๋ยวเงียบๆก่อนค่ะ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ stop loss แคท แอล แปดสิบ อันนี้ก็กอดขึ้นไปได้นะเอาจริงไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจอะไรก็ได้นะเออถ้าเกิดมันไม่ได้แบบเลวร้ายมากตั้ง stop loss ไว้สัก ยี่สิบจุดสองศูนย์ ถ้าเกิดหลุดก็ค่อย cut แต่ถ้าไม่หลุดก็กอดมันต่อไปผมว่า ยี่สิบห้า ก็เป็นไปได้
ช่วย
นะเพราะว่ามันเป็นสินค้าจำเป็นนะครับแล้วยังไงจีนก็ต้องแข่งอยู่แล้วนะฮะแข่งกับอเมริกานะแล้วก็ NVIDIA ศูนย์หนึ่ง ฝากตามด้วยแล้วกันตัวนี้ขอใช้ stop loss ที่ สิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ลุ้น break high นะครับ break high ในที่นี้เอาแค่นี้นะครับ สิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็จะไปที่ สิบเจ็ดจุดเก้า ถัดมาสองตัวเอาไว้ตามเล่นๆขำๆโอ้ยโอ้ยนะ อ่าอืมอืม เอออ่ะเอาเอาอืมอืมอะไรจะขนาดนั้น ถ้าเล่นก็เล่นเป็นแบบ ลักษณะของ day trade นะครับ ถ้าเกิดเปิดมาอยู่ในโซนบวกก็สามารถเล่นได้เลยแล้วก็ปิดเมื่อกำไรนะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดมันเปิดลงมาลบก็ยังไม่ต้องตามก็ได้นะฮะอันนี้อันนี้เอาไว้เอาไว้ดูเฉย
ชิบาบา
สนุกสนาน สามารถ trip dot com ใครชอบไปเที่ยวนะฮะจอง trip dot com trip dot com แปดสิบ ก็คืออันเดียวกันนะฮะกับเว็บไซต์ trip dot com อ่ะ อ่า stop loss อยู่ที่ สองจุดสี่หก นะครับแรลลี่ขึ้นไปได้นะครับตัวนี้อาจจะแบบ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด หรือไม่ก็ใกล้ๆสามบาทได้ ส่วนหุ้นไทย ตัวที่ลุ้นการกลับตัวในรอบนะครับก็คือ ที ที บี นะ ที ที บี วาง stop loss ที่ หนึ่งจุดแปดหก ได้เลยนะครับแนวต้านประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปด แล้วก็เสี่ยวมี่นะมาอีกแล้วนะครับ stop loss ตัวนี้เอาไว้ที่ ห้าจุดสองศูนย์ นะครับแนวต้านมองที่ ห้าจุดเจ็ดห้า และตัวสุดท้ายมาอีกแล้วจริงๆเนี่ยตัวนี้ที่มันย่อลงไปลึกๆเมื่อวานอ่ะเกิดจาก พายุอะไร พายุไต้ฝุ่น
พารู้ได้ผลอะไรอ่ะ
ใช่พายุไต้ฝุ่นที่มันเข้ามาตี
เดีอะไรอ่ะที่ชงรูปอะไร
ตีสองลูกอะนะฮะ อ่ามันก็เลยเกิดการย่อลงไปนะครับถ้าเกิดใครไปดู ข่าว ข่าวพวกอ่าดินฟ้าอากาศนะครับแล้วก็ไปดูภาพดูเราจะเห็นว่ามันแรงมากนะนี่คือไต้ฝุ่นระดับสี่ระดับสี่คือความเร็วลมเนี่ยอยู่ที่ราวๆสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะคือ
อาโบ
โหดมากเออ ทีนี้เดี๋ยวมาตอบคำถามเดี๋ยวจะมีคนถามเวเข้ามานะ เออจะมีคนถามเวมาแล้วเวตอบได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอเคอ่ะก่อนจะไปตอบคำถามชวนคนสมัครก่อนอยากเข้ากลุ่มไลน์ไหมคะเข้าไหมคะ
ไม่เข้า
ก็ไม่เข้าก็ไม่เข้าค่ะนะแต่ถ้าถ้าอยากเข้าก็โทรหาอาจอยเนาะนี่ไงโทรหาอาจอยใช่ไหมจำจอยได้ไหม
จำได้
แล้วก็โทรหาลุงทอมมี่
ยังทำไม่อะไรเลย
ลุงทอมมี่ไง ลุงทอมมี่ที่อยู่อยู่ที่โบกอะนะเออนะครับอยากเข้าก็โทรไปติดต่อเอานะฮะ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีเด็กมากวน นี่เขาบอกว่า น้องเวลา <laughs> อ๋อก่อนเวลาจะตอบเนี่ยเวลามีคิดนิดนึงด้วยเนอะอืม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 
ลา เรียก
วันนี้เขาบอกว่าแม่นมากเลยนะที่เววิเคราะห์ไปเมื่อวานอ่ะ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน พี่ทำโรงแรมมีเซลล์ ยาเซลล์เครื่องมือมาพัก แกบอกเงินเดือนน้อยหมื่นกว่าต้องหาห้องประหยัด เงินเหลือเก็บออมเอ่อเก็บออมค่าคอมเอา เดินทางเยอะ กว่าจะได้เจอหน้าครอบครัวก็ไม่กี่วันอ๋อ สมัยที่เป็นผู้แทนนะครับถ้าเลือกโรงแรมนะก็คือไม่เกินคืนละสี่ร้อยบาท เพราะมันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ในนั้นอ่ะสมัยนั้นอ่ะผมจะมีค่าเขาเรียกเป็นค่า maintenance ค่า expense อะไรพวกเนี้ยประมาณวันละแปดร้อยแปดสิบ สมัยเมื่อสิบห้าปีที่แล้วดูเยอะไหมเยอะเนาะแต่ว่าในแปดร้อยแปดสิบเนี่ย รวมโรงแรมนะฮะ <laughs> แล้วนอนเราต้องนอนโรงแรมเกือบทุกคืนนะนึกภาพออกไหมเพราะเราเรา ออกต่างจังหวัดนะผมดูทั้งหมดเก้าจังหวัดภาคอีสานน่ะตั้งแต่อุบลไปจนถึงสารคามอ่ะเออนะมุกดาหารอำนาจเจริญยโสศรีสะเกษเนี่ยดูหมดเลยนะภาคอีสานแล้วเราก็ต้องนอนโรงแรมหลายๆที่นะครับ แล้วถ้าเกิดโรงแรมแพงเนี่ยโอ้ยหกร้อยเจ็ดร้อยเนี่ยนอกจากค่าโรงแรมยังมีค่าน้ำมันด้วยนะในแปดร้อยแปดสิบนะ ค่ากิน ก็อยู่ในนี้นะ เออส่วนค่าคอมเนี่ยสมัยที่ทำงานยังไม่เก่งเท่าไหร่อ่ะก็ สองเดือนอะคอมผมออกทุกสองเดือนสองเดือนผมได้หมื่นแปด เงินเดือนหมื่นสอง เภสัชมีใบเลยนะเนี่ย เภสัชมีใบประกอบแต่เขาไม่ได้สนใจนะค่าใบผมก็ไม่ได้ สตาร์ทหมื่นสองค่าคอมหมื่นแปด ก็ตีว่า เก้าพัน เพราะว่าสองเดือนจ่ายทีนึงแต่พอทำไป เก่งขึ้นเรื่อยๆฮะเราเราเริ่มรู้เราเริ่มมีประสบการณ์อะ ตัวคอมมิชชั่นอะมันก็ เยอะขึ้นเรื่อยๆฮะสองเดือนแสนแสนกว่าก็มีแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าในปัจจุบันเนี่ย สภาวะ ค่าครองชีพหรือว่าค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันยังจะเหมือนในอดีตหรือเปล่านะแล้วก็แบบพวกเงินเดือนค่าคอมมิชชั่นไม่รู้เหมือนกันอาจจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอันนี้ไม่ไม่รู้แต่ผมรู้อย่างหนึ่งคือวันที่ผมลาออกอ่ะ ก่อนวันหนึ่งอ่ะเขาปรับค่า expense ขึ้นจากแปดร้อยแปดสิบไปเป็นเก้าร้อยหรือพันหนึ่งเนี่ย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้กับเขาเลยนะ ติดดอยเยอะมากเลยนั่งทับมือจะเทรดต่อเมื่อ คิดแล้วว่าหุ้นน่าจะไปต่อเท่านั้นอ่ะใช่ครับ พอที่จะนำกำไรมาตัดดอยบางส่วนอ๋อ ถ้าก็ทำอย่างนี้ก็ได้ครับผมก็ทำแบบนี้อยู่ในช่วงที่แบบติดหนักๆมากๆนะ ผมก็ใช้รถถูกๆครับผมชอบฟังตำนานคนที่ประสบความสำเร็จผมยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าก้าวมาขั้นหนึ่งในชีวิตแล้วกันเนาะ พูดชัดแล้วนะอะไรเนี่ยนักวิเคราะห์ตัวจิ๋วรบกวนแนวโน้ม เอ ซี ซี กับ ซี ไอ ตัวไหนพอที่จะเข้าได้บ้างอ่ามาดูนะครับ เอ ซี ซี เนี่ยมันหุ้นปั่นปะวะ เอ ซี ซี เอออย่างที่ว่านะถ้าถ้าจะเล่นจริงๆนะครับระหว่างมันย่อเนาะ stop loss จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับส่วน ซี ไอ พี่จับแต่หุ้นตัวเล็กอย่างนี้ไม่น่าเล่นอยู่แล้ว นะถ้าแบบว่ามี choice แค่สองตัว ผมจะเลือก เอ ซี ซี แต่ถ้าเกิด มันไม่ได้มีแค่สองตัวเนี้ยผมจะเลือกตัวอื่น ผมจะเลือก ดี อาร์ <laughs> เลือกหุ้นที่มันเป็น ดี อาร์ น่ะ ไอ้พวกเนี้ยโอกาสที่จะอกหักอ่ะจะน้อยมากนะครับแต่ว่า ดี อาร์ ก็ต้องเลือกดีๆต้องเลือกตัวที่เป็นขาขึ้นด้วย ดี อาร์ หลายๆตัวที่เป็นขาลงเนี่ยไม่เล่นนะฮะ รบกวนสอบถามหุ้นป๊อปมาร์ทยังถือได้ไหม มาครับป๊อปมาร์ทแปดสิบใช่ไหมฮะ ว้ายมันมันย่อลึกเกินไป แล้วก็ไม่ยอมดึงกลับด้วยสำหรับวันนี้จริงๆแบบนี้ถอยก่อนได้นะครับเพราะว่าหนึ่งในชุดของการพักตัวชุดนี้นะครับเนี่ยชุดนี้ที่ผมเอา cursor ชี้เนี่ยนะฮะ มันทิ้งตัวเป็นขาลงแล้วเพราะฉะนั้นชุดนี้อาจจะมองว่าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อก็ได้เออต้องระมัดระวัง ถ้ามีการดึงกลับมีเขียวดึงเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ก็ได้นะครับต้อง save เงินสดเอาไว้ก่อนนะ เวลาบอกให้ซื้อป้าก็จะซื้อ <laughs> โอเคขอแนะนำ อี เอ กับ S S อะไรสวยนะ แต่ อี เอ เนี่ยไม่ได้ดู ไม่เท่าไหร่ครับ ข้ามไปก่อนก็ได้ มันยังไม่มีจุดที่น่าเล่นนะ แต่ S พาไล อ่ะสวยกว่า อี เอ นะครับ ตอนนี้ stop loss อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ครับ ถ่ายคลิปน้องแบบไม่รู้ตัวบ้างสิคะ เช่นตอนเล่นคนเดียวเล่นกับคนอื่นทานอาหารเอง โอเคจะจะพยายามนะ ได้ได้ขอบคุณที่แนะนำมานะครับ เจ ดี แปดสิบ และ Pop Mart แปดสิบ Pop Mart แปดผมผมพูดไปแล้วนะครับ เสียทรงหรือยัง เจ ดี จริงๆก็ไม่ได้เสียนะครับ มันดึงกลับ เออ แต่ว่า Pop Mart เนี่ย จะเรียกเสียทรงไหม มันอยู่ในทรงเดิม คือยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ประมาณนี้นะ เอาเลยเว้ย จะเชื่อใครดีวะ <laughs> เชื่ออาจารย์เวโอเคมาอ้าว หมดคำถามแล้ว เฮ้ย มัน มันจะมีพี่คนหนึ่งอ่ะ อืม แกทักผมมาตอนกลางวัน แกบอกว่าแกคอมเมนต์มา แต่ผมก็ ผมก็ไม่เห็นจริงๆนะ นี่ไม่รู้ว่าแกคอมเมนต์มาทันหรือเปล่าครับนั่นนี่ไง ที่ได้สอบถามไปในไลน์นึกว่าตัวเองถูกบล็อกใน YouTube วันนี้ผมขออนุญาตถาม โอเค โอเค อ้าว นี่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  มันโชว์มาแล้วนะฮะ Nintendo สิบเก้า คือต้องชื่นชมอย่างนี้นิดนึงนะ พี่ทัศน์เนี่ยเป็น เป็นผู้พิการทางสายตานะ อืม แล้ว พี่เขาเห็นจังหวะกับตัวได้ยังไงอ่ะ นี่คือ V shape นะครับ จริงๆเป็นตำแหน่งของการเล่นได้นะ ถ้าซื้อก็คือต้องซื้อซื้อวันนี้แหละนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ อ่า โดยการวาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบแปด ถ้วนฮะ พี่ ถ้ามันไม่หลุดในกรอบ มันก็จะเป็น sideway อย่างนี้ โดยที่แนวต้านก็จะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บาทนะครับแต่มันไม่เห็นจริงๆนะพี่นะ แต่ผม run ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ เออ เออ ก็แปลกดีนะ อ่ะ ประมาณนี้มีคำถามใครอีกหรือเปล่าเนี่ย วันนี้เซตบวกห้า อ่า น้องเวลาถูกค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวรอบหน้าวันหวยออกจะเอามา <laughs> ให้ใบหวยให้หน่อยสินะครับ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่คอมเมนต์แล้วผมไม่เห็นนะ inbox มาหลังไมค์ได้ เออ พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวครับ
ครับ
คือจับหัวกระต่ายกินข้าวไม่ได้
อืม มันป่วยเหรอ
บ้ากินข้าว
โอเคครับ นี่เวทำให้กินนะ มันคืออะไรคะ
มันคืออุด้ง
แนะนำหน่อย อ๋อ อุด้ง
ของวีคืออุด้งของบ้าคือข้าว
ข้าวเหรอ ให้ปลาใช้ซ่อมนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่วี
เอาเวจะใช้ อ๋อ ให้ปลาใช้ช้อนนี่เหรอ อ่าไหนกินให้ปลาดูหน่อย อืม โอ้ย อืม ง่วงแล้วเนี่ย
ใช่ เออ ปูปูปูไปได้เลย
อืมไปไหนครับ อืมอืมกินเสร็จหรือยังเนี่ย
กินเสร็จแล้ว
โอเค อืม